นิทานอีสปเรื่องกากับนกนางแอ่น วันหนึ่งกากับนกนางแอ่นทะเลาะกันเรื่องขนของพวกมัน นกนางแอ่นพูดว่าเพียงดูที่ขนอันส่องประกายและนุ่มนวลของข้า ขนสีดำแข็งกระด้างของเจ้าก็ด้อยค่าจนไม่น่ามีเอาเลย ทำไมเจ้าไม่แต่งตัวให้ดีกว่านี้ แสดงความทะนงตัวสักหน่อยสิ ขนของเจ้าอาจจะดูดีตอนฤดูใบไม้ผลิ กาตอบ แต่ข้าจำไม่ค่อยได้นะว่าเคยเห็นเจ้าในฤดูหนาว นั่นเป็นตอนที่ข้าสนุกสนานที่สุดเลยละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนที่อยู่กับเราได้เฉพาะช่วงเวลาดีๆ ไม่มีค่าเท่าไรนัก พุทธภาษิต ปิสุเนนะจอโกทเนนะ มัชชรินาจอวิภูตินันทินา สขิตังนอกเรยปณทิโตปาโปกาปุริเสนสังโคโม บัณฑิตไม่ควรทำความเป็นเพื่อนกับคนส่อเสียด คนมักโกรธคนตระหนี่และคนเพลิดเพลินในสมบัติเพราะการสมาคมกับคนชั่วเป็นความเลวทราม